กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยพี่หมูอยู่กันที่ MRT จตุจักรนั่นเองนะครับผมกับนี่เลยฮะ เป็นเหมือนกับแคมป์ Free Fire เนี่ยครับผมซึ่งทาง Free Fire เนี่ยเขาได้มาจัดแคมป์อยู่ที่ MRT จตุจักรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่หมูจะพาเรามาดูนะว่าที่นี่จะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ดูให้จบได้ล่ะรับรองว่ามีของฟรีแจกเยอะแน่นอนครับผม
เอ้ยโอ้คุณหมู
ว่าไง
ทำงานครับโอ้โหยืนเล่นโทรศัพท์
ก็ นี่ไงก็กำลังเข้าแอปอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราสแกนปุ๊บเห็นไหม
ตายตาย
ชุบ เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
อ๋อแป๊บนึงนะเอออ๋อถ้าเกิดสแกนมันจะเข้ามาหน้านี้เลยเหรอ
ใช่
อันนี้ได้อะไรได้อะไร
นี่ไงเบอร์นะเดี๋ยวเบอร์ไว้ก่อน
เดี๋ยวโดนแย่งโค้ดเลยนะ
ไม่ก็นี่ไงเห็นไหมรับไอเทมฟรี
อ๋อ
ด่วน มีจำนวนจำกัดนะครับผม
เฉพาะลูกค้า dtac
สำหรับลูกค้า dtac เท่านั้นนะครับ
อันนี้คือสิทธิพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่โซนนี้เฉพาะเลยเทพแน่ถ้าใช้ dtac
อืม
ปะยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนโค้ดยังเหลือเยอะมากครับผมพร้อมกับเรายังไม่ได้เห็นเลยว่าข้างในเนี่ยเขาจัดยิ่งใหญ่สักแค่ไหนไปดูกันต่อฮะ แล้วนี่นะครับผมก็คือเป็น item code นะครับที่เขาเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้นะสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับผม
โอ้ยนี่ถ้าเกิดผมมาถ่ายยศผมเยอะขนาดนี้เลยปะ
นี่คือยศ120,000ตำรวจเอกหมื่นจัตวาเรือดำน้ำรถบังคับจรวดนาซานะครับนี่คือยศที่ผมคร่าวๆแต่ว่าได้รอบเดียวนะอีกรอบหนึ่งไม่ได้ไม่เหมือนเดิม
ใช่ อ๋อ อันนี้คุณยืนอยู่ตรงไหนครับบาร์โค้ดเหรอ
นี่ไง เราเดินลงมาเนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น แรปของ Free Fire นะครับในส่วนนี้ก็คือจะมีบรรยากาศนะครับไม่เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในโลก Free Fire นะครับก็จะมี item code แจกด้วยนะครับ
เอ้าทำไมมันมี01อ่ะ
เอามีทั้งหมด10โค้ดไงแต่ว่าไปตามล่าเอาเองนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับไอเทมฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับรีบๆมาล่ะเดี๋ยวหมด นี่ไงถึงแล้วอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ
ว้าว
ต้องเรียกว่าเป็นข้างล่างถูกไหม
ใช
กำลังอยู่ตรงกลางระหว่างที่เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นโซนของ
่
dtac ทั้งหมดนะครับผมทุกคนเห็นไหม
โหอลังการมาก
ใช้ dtac นะครับผมเล่นที่ไหนก็เทพ
เฮ้ย
เก่งเกิน
อืม โอ้นี่ชุดแลเลย
ใช่
โหนี่ยิ่งใหญ่มากเลยนะหมู
ใช่สวยจัด
ว้าวดูดิ
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนงาน artwork นะครับผมก็คือเป็นชุดใหม่เอ้ยอันนี้ชุดใหม่ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่เหรอ
เนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่หมูจะเล่นชุดนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวรอไปดูต่อนะครับผมก็คือจะมีเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมสำหรับชุดใหม่ด้วยนั่นเองวันนี้
เฮ้ยหมูอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เทพปะ
เฮ้ยเทพดิ
เทพปะ
ไม่ dtac กับเขาเทพเว้ยแต่คุณอ่ะไม่
ผมก็เทพ
อะ เฮ้ยคุณอัดตัว
ไม่ผมเทพอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้ dtac เฮ้ยแม่มาดูดิ
คุณหมูครับ อะไรครับ
นี่ไง
ไหน
รถ
ว้าวที่อยู่ในเกมอ่ะนะ
เฮ้ยมีชิบะด้วยเฮ้ยแต่ว่าดูตรงนี้มันไม่ชัดหรอก
เฮ้ยชิบะมันตัวใหญ่เฮ้ยคุณจะลงไปเล่นเลยเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่านะครับผมสำหรับรถชิปนั่นเองนะครับผมเฮ้ยอาจจะมาในอนาคตก็ได้เขา spoil หรือเปล่า
เฮ้ยไม่แน่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ ไปทำอะไร โอ้โห
เขาไม่ให้ขึ้นรถ
อ๋อแล้ว
ก็เลยถ่ายข้างล่างเอา
อ๋อ
ลำบากจริงๆเลย นี่ไง ก็เป็นเหมือน เขาจัดให้เรามาถ่ายรูปนะครับเป็นโซนถ่ายรูปเล็กๆนะครับก็คือจะมีตั้งแต่ airdrop มีรถจิ๊บมีน้องหมาชิบะด้วย
ว้าวอันนี้คือตัวเป็นๆนะมันใหญ่กว่าตัวในเกมป่ะ
ใช่
เฮ้ยหมู
ว่า
เอาถามก่อนถ้าเกิดแบบเรามาที่เนี่ยแล้วแบบเราหา QR code ไม่เจอคุณจะต้องทำไง
คุณยังจะต้องหา QR code อีกเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
ทำไม
ใช้ dtac ฟรี item โอ้โห1เสา2นู่นครับป้าย
สามแล้วมีตรงไหน
ที่หลังเราด้วย
โอ้โห
ผมว่านะผมบอกแล้วทุกคนว่าใช้ dtac นะครับสะดวกสบาย item ฟรีเยอะแยะโอ้อยู่ตรงไหนก็มี
นี่คือเขาแบบว่าแทบจะแบบยังไงอำนวยความสะดวกของพวกคุณสุดๆขอแค่พวกคุณ
support สุดๆ
ซื้อบัตรใช่ไหม
เฮ้ยซื้อบัตร
ใช่
ตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าซื้อบัตรที่ไหนใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเขาต้องซื้อบัตรยังไงนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มี dtac ด้วยนะครับแล้วก็มีบัตรเก็บสะสมพิเศษด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม
ใครที่อยากได้เพราะมัน limited มากเลยนะ
ต้องมีอยู่ทั้งหมด6ลายนะครับแต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เราไปดูดีกว่าว่าเขาสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนครับ นี่ฮะสำหรับบัตรโดยสารนะครับลายฟรีไฟที่พี่หมูได้เกริ่นเอาไว้เมื่อกี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่2แบบนะครับมีตั้งแต่ตัว Exclusive นะครับเป็น MRT card แล้วก็เป็น Regular นะครับก็คือ ตัวบัตรเนี่ยจะต่างกันเรื่องลายแล้วก็ราคานะครับแต่ว่ารวมมาถึงนี่ด้วยนะครับก็คือเป็นตัว Exclusive เนี่ยจะมีพวกแพ็กเกจที่เหมือนว่าจะดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับเว็บนี้เลย mn นะครับแล้วก็ -mrt.com หรือว่าจะกดไปที่ตามลิงก์ก็ได้เดี๋ยวพี่จะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ นะจ๊ะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อบัตรโดยสารไลน์ Free Fire ตัวนี้นะครับจะได้ซิม dtac ฟรีด้วยนะครับก็คือสามารถเล่น Free Fire แบบไม่เสียค่าเน็ตด้วยนะครับ ป่ะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกันดีกว่านะครับผม และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมตอนนี้นะครับทาง dtac เนี่ยมีกล่องสุ่มชุดมาใหม่นะครับผมชื่อชุดว่า Sky Mate นั่นเองนะครับต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีความน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวสุดๆเฟี้ยวฟ้าวจุกกู้จุกกู้นะครับผมราคาเริ่มต้นเพียงแค่50 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่แพ็กเกจ dtac เท่านั้นนะครับหรือว่ารายละเอียดข้างล่างเลยเดี๋ยวพี่จะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะกดไปที่ดอกจัน156ดอกจัน049สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมเพื่อทำการสั่งซื้อแพ็กเกจนั่นเองนะครับ1โค้ดจะได้ทั้งหมด2กล่องนะครับสำหรับกล่องสุ่มชุดสกายเมดนั่นเองนะครับส่วนหน้าตาของชุดนะครับเป็นแบบนี้เลย นี่เลยครับผมสำหรับหน้าตาของชุดนั่นเองนะครับต้องบอกว่าชุดนี้นะครับมาพร้อมกับตัว Epic Effect นะครับต้องบอกว่าเป็นเพียงไม่กี่ชุดนะครับที่จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยจัดๆแล้วก็ทรงผมเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับนี่พอแต่งครบชุดเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับทุกคนรีบไปสุ่มกันนะครับก่อนที่กิจกรรมจะจบนะครับ มาแล้วพออยู่ในเกมแล้วก็สวย สวยเลยอ่ะทุกคนดูดิ วิน่ารักจัดคือพอมันมีเอฟเฟกต์ด้วยมันเลยทำให้มันแบบชุดมันเด่นขึ้นอ่ะทุกคนเฮ้ยซ้ายเยอะซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะมาก บนหัวเรามีหน้าเรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวเต็มหัวเฟี้ยวเลยทุกคนเฟี้ยวน่ารักครับผมต้องบอกว่าคุ้มแล้วนะฮะจังหวะนี้มีปืนอะไรให้เล่นบ้างครับลอง Desert ดีกว่า หัวไปมาไหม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  เรียบร้อยได้อยู่อุ้ยเอาอีกแล้วผมยิงตัวหลังอยู่ครับทุกคนเอาอีกแล้วสถานการณ์ไม่น่าเกิดเอาแล้วจังหวะนี้ได้ด้วยโอ้โหแล้วสวยมากครับ ต้องบอกว่าเพื่อนเล่นได้จังหวะดีมากเมื่อกี้เดี๋ยวรอบนี้เราใช้เป็นปืนอะไรดีลูกซองเข้าชาร์จดีกว่าได้ตื่นเต้นหน่อยได้ตื่นเต้นหน่อย ไปโรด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  อุ้ย โอ้โหเศร้า อุ้ย อุ้ยไอวอ อุ้ยยิงไม่โดน อ่ะ โอเคหัวอุ้ย อ้าวเอาแล้วเพื่อนผมไปไหนหมดนะผมก็นึกว่าเพื่อนจะมาช่วยกันเมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตทุกคนโอ้โห โอ้ทุกคนเขานำไปแล้ว3เกมฮะทุกคนผมลองเล่น snipe ดูไหมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับอย่าลืมนะครับกดดอกจัน156นะครับดอกจัน049สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม1โค้ดจะได้ทั้งหมด2กล่องสุ่มนั่นเองนะครับ เป็นไงเป็นไง นี่ไง นี่ไงหัวไปเซหัวไปเซก็มาดิครับ ปังเรียบร้อยโดนหนึ่ง ดับฝัน ดับฝัน ดับฝันโดนสองดับฝัน ดับอุ้ยดับฝันเหมือนกันโอ้ยแต่เกมนี้สวย เกมนี้สวยมากครับเกมนี้สวยมาก 3-3 นะทุกคนอีกแค่เกมเดียวเดี๋ยวรอบนี้เราเล่น snipe คู่ดีกว่าสับยับยับสับยับยับชิบชับชิบชับต้องบอกเลยว่าเรื่อง snipe นี่ครับต้องให้ผมอย่างเดียวจังหวะเนี้ยปึ๊บปั๊บเดินขึ้นมาเลนบนนะ มาแล้ว เรียบร้อยดับฝันไปหนึ่ง เรียบร้อยดับฝันดับฝันดับฝันหรือเปล่า เรียบร้อยดับฝันอีกแล้วเก็บ3ยืนพันยาตรงกลางโชว์ไปหนึ่งทีฮะเหลือแค่ตัวสุดท้ายทุกคนเราอย่าไปหยองฮะ แล้วตัวสุดท้ายสิ่งดับฝันเรียบร้อยเต็มหัวครับผมตัวสุดท้ายฮะ วู้ฮู้ เป็นไงทุกคนสวยไหม อย่าลืมนะครับผมสำหรับตัวกล่องสุ่มตัวใหม่ของทาง dtac นะครับผมรีบๆไปสุ่มกันนะก่อนที่จะหมดช่วงกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มันอาจจะไม่ได้กลับมาขายอีกนะครับผมสำหรับตัว Sky Mage นั่นเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับตัวชุด Sky Mage เนี่ยต้องบอกว่าพอไปอยู่ในเกมแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยสะดุดตาจัดๆนะครับผมก็คือมันเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็น epic effect นะครับคือสวยสวยในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นแนวสีฟ้ากับสีขาวนะครับต้องบอกเลยว่าชุดนี้นะครับจะต้องมีติดไอเดียไว้นะครับโดยเฉพาะผมนะคือผมน่ารักมากๆนะครับดูดิ สำหรับใครที่ชอบผมขาว ก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับผมสำหรับตัวกล่องสุ่มใหม่ของทาง dtac นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับและคลิปหน้าพี่หมูจะมารีวิวชุดอะไรหรือว่าปืนอะไรอีกนะครับผมสำหรับเกม Free Fire แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย